วันนี้เวลา17นาฬิกา48นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดหนองป่างงพงอวารินชำราบจัังหวดอุบลราชธานีในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภาพพระกฐถินต้นในการนี้ทรงรับภรตราชไรจากเจ้าพนักง,งานสุพรัณวางเหนือผานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาจสมจากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระประธานอุโบสถ ทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนหลังผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูสามาลา ต่อมาอธิบดีกรมการศาสนากราบปงคมทูลจำนวนพระสงฆ์ที่จำพรรษาครบไรมาสจบแล้วทรงหยิบผ้าใราที่ผ่านแว่นฟ้าผ้าระหว่างพระกรนแล้วประนมพระหัตถินพระพักสู่พระประธานส่งว่าน้โมตระจบสามคนแล้วผินพระพักสู่ที่ชุมนุมสงฆ์ทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินส่งประเขนผ้าไตยและเทียนปฏิโมกข์แต่พระสงฆ์รูปที่สองวัดแห่งนี้เป็นวัดป่าสายวิปัสสนากรรมฐานจัดตั้งโดยพระโพธิญาณเทระ หรือหลวงปูชาสุภัทโทตั้งแต่ปี2497ต่อมาได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่5เมษายน2517ปัจจุบันมีพระราชภาวนาวิกรมเลี่ยมถิตะธรรมโมเป็นเจ้าอาวาสมีพระพิสุและสามเณรจำพรรษา36รูป ต่อมาเสด็จพระราชดำเนินโดยรถไฟฟ้าพระที่นั่งไปยังเจดีพระโพธิยานเทระเมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงยังเจดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะรูปเหมือนและอัฐิธาตุหลวงปู่ชาสุพัทโทแล้วทรงประเคนเครื่องธัยธรรมถวายพระสงฆ์ห้ารูปสำหรับบริเวณพระเจดีแห่งนี้เดิมเคยเป็นสถานที่ใช้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่ชาสุพัทโท ต่อมาเหล่าศิษยานุสิ์และผู้มีจิตศรัทธาที่เลื่อมใสได้สร้างเจดีย์ขึ้นเป็นการท้าวรเพื่อบรรจุอธิธาติของหลวงปู่ชาสุพัทโทโดยเจดีย์มีรูปแบบผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมอีสานกับล้านช้างองค์เจดีย์เป็นบัวเหลี่ยมสีเหลืองทองตั้งอยู่บนฐานพรมมีบันไดาทางขึ้นและทางเข้าสีทิศภายในมีเจดีย์แก้วยอดเงินบรรจุอัฐิหลวงปู่ชาสุภัทโทซึ่งตั้งอยู่ใจกลางสภูเจดีย์ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเยี่ยมรัษฎรที่ไปรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับสเสด็จและชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิดโดยทรงโบกพระหัตถ์พร้อมแย้มพระสวนให้แก่รัษฎรสร้างความปรับพื่งปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่รัษฎรในพื้นที่เป็นล้นพ้น